อ่ะเอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมม้าส้ม ชาแนลครับผม <laughs> โอเคคุณผู้ชมนะก็อยู่กันที่เกมสาวถ้ำค่าย พี จี เหมือนเดิมครับนะก็สวัสดีเช้าวันอาทิตย์คุณผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันครับผมวันหยุดสุดสัปดาห์นะก็ไม่มีอะไรทำก็เปิดดูคลิป YouTube YouTube อะไรก็ว่าไปครับนะใครที่ผ่านไปผ่านมาในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมมา ลุยกันคุณผู้ชมทุนยี่สิบสองบาทว่ะ <laughs> จิตใจทำด้วยอะไรวะเล่นทุนต่ำขนาดนี้อ้าโอเค อ้าวโอ้โหหมุนแรงเข้าคอมโบว่ะคุณผู้ชม ดูกันครับทุนยี่สิบสองบาทวันนี้ของผมมันจะรุ่งหรือร่วงรอดหรือไม่รอดครับผม นะผมขอเปิดเทอร์โบเลยละกันครับ เพื่อความรวดเร็วคุณผู้ชมนะเผื่อหลายๆคนที่เข้ามาดูผมเป็นวัยรุ่นใจร้อนโอ้โหแตกมาสิบบาทว่ะโอ้ยสวยเฮ้ยรอดได้ไงเนี่ย โอเคแบบนี้คุยกันได้ครับ ยี่สิบเอ็ดบาทครับคุณผู้ชมโอเคมาค่อยๆเก็บไปครับนะพื้นฐานเลยของการเล่นทุนน้อยครับคุณผู้ชมมาฟังไว้เลยใครทุนน้อยฟังไว้ได้เลยครับผม พื้นฐานของการเล่นทุนน้อยเนี่ย เราไม่ต้องรีบนะ ผมทำคลิปทุกครั้งพูดทุกครั้งครับทุนน้อยไม่ต้องรีบ bet ตามทุนไปเรื่อยๆเวลามันจะแตกเดี๋ยวมันแตกมาให้เราเองครับผมเอ้าโอ้โห free game เข้าด้วยอะ โอ้ย free game เข้าเร็วว่ะคุณผู้ชม ลุยเลยครับคุยอ่าลุยอย่างเดียวไม่คุยให้เสียเวลาครับผม อืมเวลา bet อะเรา bet ตามทุนไปเรื่อยๆนะ อย่า bet over จนเกินไปนะครับอืมเพราะฉะนั้นทุนที่เรามามันต้องเหมาะสมกับ bet โดยส่วนตัวผมครับนะทุนมาหนึ่งร้อยผมจะ bet หนึ่งบาทอัตราส่วนร้อยต่อหนึ่งครับผมหนึ่งร้อย bet หนึ่งบาทสองร้อย bet สองบาทครับหนึ่งพัน bet สิบบาทตามนี้เลยครับคุณผู้ชมอืมหรือใครจะเล่น safe กับผมก็ได้นะ เหมือนทุนมาสองร้อยเงี้ยจะ bet หนึ่งบาทต่อก็ได้ครับไม่มีปัญหานะจะเล่นทุน หนึ่งพัน bet ห้าบาทนี้ก็โอเคนะยิ่ง bet น้อยยิ่ง เขาเรียกว่ายังไงอะยิ่ง bet น้อยยิ่งเสี่ยงน้อยครับแต่ว่ามันต้องแลกด้วยกับการจ่ายรางวัลมามันค่อนข้างที่จะน้อยเหมือนกันเออ นะมันเสียไม่คุ้มได้อะเออเอางี้เถอะ ถ้า bet เยอะขึ้นมาหน่อยมันก็จะแบบสมน้ำสมเนื้อขึ้นมาหน่อยครับ อืม เพราะฉะนั้น ไม่ต้องรีบครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปปรับ bet ไปตามทุนเรื่อยๆโอ้ยแต่ว่าตอนนี้ทุนยี่สิบสามบาทของผมมันจะรอดนะเนี่ยทุนยี่สิบสอง ยี่สิบสามบาทเนี่ย ได้มาแปดสิบแล้วครับคุณผู้ชม free game เข้าไปแล้วหนึ่งรอบครับผม เหมือนจะรอดนะ เออ หรือเปล่า หรือว่ามันเข้ามาให้เราดีใจวะคุณผู้ชมคือผมเชื่อเลยว่าใครมาทุนยี่สิบอ่ะมันแตกขึ้นมาขนาดนี้นะผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนปรับ bet เพิ่มขึ้นแน่นอนครับแต่ส่วนตัวผมผมยังไม่ปรับครับผม นะผมจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเลยนะคลิปนี้โอ้โหขึ้นมาหนึ่งร้อยแล้วว่ะโอเคขึ้นมาหนึ่งร้อยแล้วครับลุยกันต่อครับลุยอย่างเดียวไม่คุยเสียเวลาครับไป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  จัดมาดิเพื่อนบึ้มบั้มดิ บึ้มบั้มสักทีอืม ทุนขึ้นร้อยได้แล้วครับเมื่อกี้แต่ว่า ยังไปเกินนี้ไม่ได้นะ อืมต้องรอขึ้นลูกใหม่ครับผม นะ นั่นแหละครับสวยหกบาท จัดเจกับสิบอย่างต่อเนื่องครับ ฟรีเกมเข้าอีกสักรอบไป <laughs> คิดอะไรไม่ออกบอกฟรีเกมครับผมนะ เออใครเขาก็ต้องหวังได้ตังค์ทั้งนั้นแหละครับนะไม่มีใครอยากเล่นแล้วมันไม่ได้ตังค์หรอกครับคุณผู้ชม เออส่วนตัวผมผมก็อยากเล่นแล้วมันได้ตังค์เหมือนกัน นะแต่ว่า โอ้โหกว่าจะได้ตังค์แต่ละทีนี่คือแต่ละคลิปแบบผมไม่ได้เล่นได้แล้วมันได้ทุกคลิปนะคุณผู้ชม เออผมเล่นไปคลิปเสียผมก็มีครับแต่ว่าผมเลือกที่จะไม่ลงดีกว่าครับอืมอยากให้อะไรแบบพลังด้านบวกกับผู้ชมมากกว่า นะ อืมเป็นกำลังใจให้คุณผู้ชมที่กำลังเล่นอยู่แล้ว อ่า ที่กำลังท้อที่กำลังอะไรนะคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าไม่ต้องรีบครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยละกันส่วนตัวผมผมก็ไม่ได้เล่นรอบเดียวแล้วมันแตกเช่นเดียวกันครับ อืมมันมีได้มีเสียคุณผู้ชม นะ เพราะฉะนั้นครับไม่แนะนำให้ทำตามให้ดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อะไรที่มันดีๆก็จำไปใช้ครับคุณผู้ชมอะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปใช้ครับนะ เออมาคอมโบมาเถอะลูกรอนานแล้วเนี่ยอืมนั่นแหละครับยี่สิบเอ็ดบาทโอ้โหบทจะมาเอาละสวยแล้วครับคุณผู้ชม โอเคคอมโบไหลครับลูก เจก็มาครับคุณผู้ชม นะ โอ้โหคอมโบชุดนี้ยี่สิบสามบาทว่ะ อืมเล่นไปแล้วสี่นาทีครับผม นะ วันนี้ผมเอามาเยอะนะทุนมายี่สิบผมก็ไม่โลภมากไม่ลาภหายครับคุณผู้ชม สามสี่ห้าร้อยผมก็พอแล้วแหละ <laughs> นะสามสี่ห้าร้อยผมก็พอแล้วเอาอะไรเยอะแยะนะครับผม นะพอกินข้าวไปวันๆก็พอแล้วครับไม่โลภมากครับคุณผู้ชมนะเราคิดถึงเวลาตอนเราเสียด้วยเราเอาทุนกำขี้ดีกว่ากำตดอ่ะใครเคยฟังคำนี้ปะอุ้ยสิบหกบาทว่ะ เจก็มากำขี้ดีกว่ากำตดครับผมนะ อืมได้น้อยดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับคุณผู้ชมมาสี่สิบบาทดอกนี้อ่ะโอเค อยากเพิ่มเบ็ดสองจังวะ แล้วจริงๆใครมาทุนยี่สิบแล้วแตกมาถึงหนึ่งร้อยเงี้ยโอ้โหกำไรห้าเท่าแล้วนะคุณผู้ชมไม่ต้องโอ้โหฟรีเกมสวย <laughs> กำไรห้าเท่านะครับนะตอนนี้ก็กำไรห้าเท่าแล้วแถมเข้าฟรีเกมอีกใครเล่นมาถึงตอนนี้ไม่ต้องเล่นต่อก็ได้นะคุณผู้ชมกำไรแปดสิบบาทนี่ถือว่า กินข้าวแบบ จุใจได้แล้วนะครับนะโอ้โหข้าวแปดสิบบาทผมบอกเลยจานเบอเริ่มเลยนะเออไม่ใช่จานน้อยๆนะครับคุณผู้ชม เออเอาเงินแปดสิบบาทไปกินคงกินข้าวอิ่มได้หลายมื้อเลย นะ ไม่ต้องเล่นต่อก็ได้ครับนะแต่ว่าส่วนตัวผมผมยังไม่พอใจกับกำไรในจุดๆนี้ครับผมขออนุญาตไปต่อแล้วกันนะเพราะฉะนั้นให้ดูเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้ทำตามครับผมมาโอเคหน้าฟ้าต่อหรือเปล่า ไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันครับเก้าสิบหกบาทดอกนี้ชุดใหญ่ครับผม ทุนขึ้นมาสองร้อยสี่สิบละโอ้ยถือว่าโหดเอาเรื่องนะฟรีเกม bet หนึ่งเนี่ย อืม ไม่จ่ายเพิ่มปะโอเคครับเคยังจ่ายเพิ่มอยู่คุณผู้ชมอุ้ย free game นี้จ่ายค่อนข้างที่จะคุ้มครับคุณผู้ชมนะ free game bet หนึ่ง จ่ายมาร้อยห้าร้อยสี่สิบเก้าบาท โอ้โห ถือว่าไม่ธรรมดาครับอ่ะ เดี๋ยวผมเล่นถึงสักสองร้อยแล้วกันครับถ้ามันลงถึงสองร้อยได้ผมก็พอแต่ว่า เผื่อมันได้มากกว่านี้ถ้าได้มากกว่านี้ผมก็เอาครับนะเอาอย่างเดียวคุณผู้ชม <laughs> เออนะใครจะไม่เอาบ้างว่าแม่งเล่นเราได้ตังค์เนี่ยเออ มา combo มาครับ เอา free game เข้าอย่างแล้ววะเฮ้ย เอาแล้วครับคุณผู้ชม free game เข้าสองรอบแล้วครับ ถ้า free game รอบนี้มันถึงห้าร้อยผมพอเลยนะผมบอกเลย เออ free game รอบนี้ถึงห้าร้อยผมพอเลย แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมอ่ะโทรศัพท์เข้า ขอปิดไมค์ก่อนดูเกม ดูเกมกันไปก่อนครับดูเกมกันไปก่อน <laughs> อ่ะมาคุณผู้ชมมาละโอ้โหเป็นไงบ้างโอ้ยร้อยสี่สิบเจ็ดว่ะเฮ้ยเอาเรื่องครับผม โอเคยังได้อีกห้าสิบสองบาทโอ้โหสุดยอดครับอุ้ย combo อีกร้อยยี่สิบ เฮ้ย โอ้โหเปิดมาทีมารู้เรื่องเลยเอ้ยมันแตกอะไรไปบ้างวะเนี่ย โอ้โห โอเคห้าร้อยตามนัดครับแบบนี้ก็พอเนี่ยคุณผู้ชมนะโอ้โหมัวแต่คุยโทรศัพท์ครับแทบไม่ได้สนใจเกมเลยยังไงก็ขออภัยคุณผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันครับโอ้โหสายดันเข้าพอดี อ่ะ นะอย่างที่ผมบอกเลยครับคุณผู้ชมนะอย่างที่ผมบอกตอนทุน อ่ามาทุนยี่สิบนะถ้าได้ถึงห้าร้อยผมก็พอละไม่โลภมากไม่ลาภหายครับนะจบที่ตรงนี้เลยละกันครับคุณผู้ชมทุนยี่สิบสองบาทใครทุนน้อยไม่ต้องรีบนะ ใครทุนน้อยไม่ต้องรีบค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ นะแล้วก็ เดี๋ยว เวลามันจะแตกมันจะมาเองอืมไม่ต้องรีบเลยอ่ะโอเค ไปละคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับผม